สวัสดีครับ ผม Mixer ครับ ใน EP นี้นะผมจะพาทุกคนนะครับมารู้จัก pullback และ throwback คืออะไรนะครับ pullback throwback เนี่ยมันต่างจากแนวต้านยังไงนะฮะซีรีส์นี้นะครับเหมาะสำหรับมือใหม่มากๆเลยนะครับกับเทคนิคนะครับใครที่รู้ว่าเป็นมือใหม่นะครับอยากจะให้ทุกคนนะครับย้อนดูนะครับในหลากหลาย EP นะครับที่ผมได้ทำไว้นะครับซึ่งในซีรีส์นี้นะครับจะมีทั้งหมด 7 EP ผมทำมาก็มีตั้งแต่แท่งเทียน Demand Supply สำหรับใครที่ยังไม่ได้ย้อนดูคลิปวิดีโอเก่าๆนะครับของซีรีส์นี้อย่าลืมที่จะพลาดไปชมนะครับและถ้าอยากให้ผมสอนนะครับเรื่องไหนอีกนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันทิ้งกันไว้ได้เลยนะครับผมแล้วผมเข้ามาอ่านแล้วผมก็จะมาทำคลิปวิดีโอสอนให้กับทุกคนนะครับมาเข้าเนื้อหากันดีกว่า ซึ่งนะครับวันนี้เราจะเรียนเรื่องของ pullback throwback นะครับ ทีเนี้ย pullback throwback เนี่ยหลายคนก็จะทุกคนรู้จักแนวรับแนวต้านไหมแนวรับแนวต้านกับ pullback throwback มีความคล้ายแต่ต่างกัน งงไหมโดยปกติแล้วแนวรับแนวต้านนะครับตรงตามชื่อเขาชื่อว่าอะไรนะแนวมันคือแถบอ่ะมันคือแนวอ่ะถ้ากับว่าแนวรับก็คือแนวที่เอาไว้รับ แนวต้านก็คือแนวที่เอาไว้ต้านนะ <laughs> มันตรงตัวมากๆเลย ฉะนั้นจะเป็นแนวรับแนวต้านได้ก็ต่อเมื่อเลยครับ เราจะเห็นว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาเนี่ยมันมีการสัมผัสที่ swing high กันหลาย ๆ ครั้ง เราก็จะเห็นว่าโอเค ตรงเนี้ยมันเป็นแนวต้านนะ และทุกๆ ครั้งที่เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคามันวิ่งลงมาแล้วมันถึงแนวต้าน เราก็จะ sell กันมาถูกไหมในทางกลับกันถ้าเป็นแนวรับก็จะเป็น swing low แล้วก็อะไรฮะ ตรงเนี้ยก็เป็นแนวรับที่เอาไว้ buy เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาเนี่ยมันย้อนกลับลงมา เราก็ buy อันนี้คือแนวรับแนวต้าน แต่ pullback และ throwback ไม่ใช่แบบนี้นะฮะ ไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวเคลียร์กันก่อนนะครับ หลายๆคนก็จะเฮ้ย มันเหมือนกันนี่ ไม่ครับ มันไม่เหมือนกันครับ ถ้าเหมือนกันเขาคงจะตั้งชื่อให้มันเหมือนกันแล้วก็คงไม่เรียกให้มันหลายหลายชื่อเนาะ แล้ว pullback throwback เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ มันต่างกันยังไง แล้วมันใช้เทรดยังไงนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยมันเอาไว้ใช้บ่งบอกว่าราคายังคงเป็นเทรนขาขึ้นและขาลงครับ แล้วมันคือตรงไหนยังไงล่ะ ถ้าราคาวิ่งเป็นเทรนขาขึ้นแสดงว่าอะไรครับ นี่คือเกิด throwback กันนะทุกคน ก็เนี่ยบ่งบอกว่าเป็นเทรนขาขึ้นครับ อดีตมันคือแนวต้าน แล้วมันเกิดการทำลาย แต่นะครับจะต้องเป็นเทรนนะทุกคน ถ้าไม่เป็นเทรนนะครับ เราจะไม่ได้มองว่ามันเป็น throwback หรือว่า throwback ตรงนั้นอาจจะไม่ได้ค่อยมีนัยยะ คือเอาง่ายๆครับว่า throwback เนี่ยมันเกิดจากการที่ราคาเนี่ยครับมันวิ่งขึ้นเป็นเทรนครับ หรือมันเกิดการทำลายโครงสร้างตัวมันเอง ตรงนี้ครับผมจะให้มันคือ throwback ครับเท่ากับว่าอะไรครับ เราจะได้แนวตรงนี้ใหม่เลย เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคามันย้อนกลับมาที่บริเวณนี้ครับ เราจะกด buy ครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่ามันเป็นเทรนขาขึ้น และมันเคยเป็นอดีต มันเคยเป็นแนวต้านที่ถูกทำลายเรียบร้อย เราจะ buy ตรงนี้ครับ นี่คือการใช้งานของ throwback ครับทุกคน เริ่มรู้สึกว่าแบบเอ้ย มันมีอะไรแล้วนะใช่ไหมมันเริ่มมีความต่างนะ แล้วทีนี้นะครับ แล้ว pullback ล่ะเป็นยังไงนะครับ ราคานะครับวิ่งลงมาเป็นเทรนขาลง แล้วราคาทำลายโครงสร้างตัวมันเอง เพื่อบ่งบอกว่าฉันจะลงต่อนะครับ ก็คือการทำลายตรงนี้ครับ ตรงนี้เรียก pullback โอเคไหมครับ pullback อันนี้เรียก throwback อ่ะเดี๋ยวผมใส่ชื่อให้นิดนึงแล้วกัน ตัวย่อมันชื่อ TB กับ PB นะทุกคนนะครับ เนี่ยถ้าราคาวิ่งขึ้นต่ออีกปุ๊บเนี่ยก็เกิด throwback อีกแล้ว มันจะเกิดแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ มันคือการทำลายโครงสร้างตัวมันเองครับ ง่ายๆเลย นี่คือ keyword เลยนะ ผมให้ทุกคนลองคอมเมนต์กันมาเลยว่า คอมเมนต์นะเพื่อทบทวนตัวเองนะ คือทำลายโครงสร้างตัวมันเอง เนี่ยครับคือ pullback กับ throwback วิธีการใช้งานก็คืออย่างนี้เลย ราคาไหลเป็นเทรนแล้วพอราคาย้อนกลับมาแล้วก็ค่อย buy นะครับ ผมมี trick ให้อีกหนึ่งอันนะครับ ถ้าสมมุติเราจะเอา throwback ไปปรับใช้กับแนวรับแนวต้านยังไงได้บ้าง สมมติอดีตมันเป็นแนวต้านแบบนี้ แล้วราคาเนี่ยพอขึ้นพุ่งแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับ จากแนวต้านนะครับ จะกลายเป็นแนวรับทันที เราจะเตรียมกด buy หรือว่าเข้าซื้อบริเวณนี้ ก็คือรอให้ราคามันย้อนกลับลงมา อันนี้คือ trick การเทรดด้วยนะครับแนวต้านนะ แล้วการเบรกจะต้องปิดเต็มแท่งนี่คือ trick ที่ผมให้นะครับ ทุกคนพิมพ์คอมเมนต์มา การเบรกนะครับแนวต้านต้องเบรกปิดเต็มแท่งครับ บ่งบอกถึงแรงซื้อที่แท้จริง ปิดแบบรูดไส้คุณอย่ากดเลยนะ เพราะมันอาจจะแบบสะบัดทิ้งขว้างไปนะครับ แล้วก็เราก็จะ SL ได้หรือแพ้ได้นะนั่นเอง โอเคไหมนี่คือ trick นะครับที่ผมมอบไปกับทุกคนนะครับ เอาไปเทรดกันได้เลย งั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกราฟจริงกันดีกว่านะครับ จะพาไปดู Bitcoin ราคาเนี่ยครับเห็นไหมไหลเป็นเทรนอันนี้เป็น noise ผมตัดออกนะครับ วิ่งลงวิ่งขึ้นเห็นไหมอันเนี้ยคืออะไรฮะ pullback ใช่ไหมพอทุบปุ๊บเป็น pullback ใช่ไหมครับเห็นไหมราคากลับมาแตะนะครับเห็นไหมราคากลับมาแตะลงนะครับเห็นไหมอันเนี้ยบ่งบอกถึงราคาเนี่ยวิ่งเป็นเทรนขาลงครับแล้วก็ดูนี่นะครับอันนี้คือเทรนที่ใหญ่ขึ้นผมพาไปดูเทรนที่ใหญ่ขึ้นคือราคาวิ่งลงมานะครับวิ่งลงมาชุดใหญ่เลยปุ๊บ วิ่งขึ้น วิ่งลงเห็นไหมทุกคนดูนะแตะปุ๊บลงเนี่ยคือ pullback มาดู throwback กันบ้างมาดู throwback กันบ้างแต่ทีนี้นะครับ pullback และ throwback เนี่ยนะครับถ้าจะให้ดีนะครับจะต้องมีโซนตรงนั้นด้วยถ้ามีโซนมันจะ impact ครับมันจะวิ่งไหลได้มากขึ้นนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดู throwback บ้างดีกว่านะครับบริเวณเนี่ยครับราคาเนี่ยดูทุกคนดูนะวิ่งขึ้นแบบนี้ครับฟึบนะฮะวิ่งแบบนี้ย่อขึ้นย่อเห็นไหมทุกคนขึ้นเห็นไหมฮะมาแตะ throwback และขึ้นแบบนี้แต่อันเนี้ยนะครับผมอันนี้คือฉลับนิดนึงเห็นไหมแต่ว่าอะไรฮะยังคงขึ้นได้อยู่แต่ไม่ได้แตะ throwback เพราะว่านะครับมันมีเหตุผลของมันอยู่นะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับจะต้องใช้อย่างอื่นเข้าร่วมละแต่ให้ทุกคนให้รู้ว่า throwback กับ pullback เนี่ยมันเอาไว้ใช้ว่าราคามันจะเป็นการประคองเทรนยังไงนะครับทีนี้นะครับผมอยากให้ทุกคนเอา pullback นะครับไปใช้กับโซนเพิ่มเติมเอาไปใช้กับโซนในที่นี้คือ Demand Supply นะถ้าใครอยากรู้เรื่องของ Demand Supply เนี่ยนะครับไปดู EP นะครับที่ผมได้ทำคลิปวิดีโอไว้ให้เนาะนะครับผมทีนี้ครับมันจะมีอีกหนึ่งอันเลยนะครับผมที่สำคัญเลยคือคุณจะต้องเอา throwback pullback เนี่ยนะครับไปดูเรื่องของโครงสร้างด้วยพอเราเรียนรู้นะครับเรื่องโครงสร้างเนี่ยเราจะเข้าใจมากขึ้นนะครับว่าการใช้ pullback กับ throwback เนี่ยใช้ยังไงทุกคนจะรู้ว่าเอ๊ะทำไมราคาไม่มาแตะ throwback แต่มันจะกลับมาใช้โครงสร้างนะครับใน EP ถัดไปนะครับมันจะต่อเนื่องกัน ผมก็จะพาหาตัวอย่างนะครับนี่เหมือนกันเลย อันนี้ก็เหมือนกันนะในโครงสร้างใหญ่นี่ฮะเห็นไหมผมเริ่มพูดเรื่องของโครงสร้างนะทุกคนห้ามพลาดเลยนะในโครงสร้างใหญ่อันนี้คือ throwback ทุกคนดูวิ่งปุ๊บย้อนเห็นไหมฮะย้อนกลับมาติดอะไรครับ throwback เห็นไหมฮะแล้วก็วิ่งขึ้นต่อนะครับแบบนี้เป็นต้น อย่างอันนี้นะราคาไม่มาแตะ throwback มันมีเหตุผลนะครับแล้วก็ทำไมมันถึงวิ่งลงมาเอาตรงนี้ หรือบางครั้งเนี่ยลงลึกถึงตรงนี้เลย เหมือนตรงเนี้ยทำไมตรงเนี้ยมันลงลึกมาเอาตรงนี้เหมือนกันเหตุผลเดียวกันเลยทำไมตรงเนี้ยไม่เอาตรงนี้แต่ทำไมมาเอาตรงนี้นะครับเหมือนกันครับใน EP ถัดไปคุณจะได้รู้ ซึ่งสำหรับใครนะครับที่อยากจะไปต่อใน step Advanced นะครับถึงขั้นแบบ Expert ทางด้าน Technical Analysis เลย อยากที่จะยึดอาชีพการเทรดหรือว่าอยากจะให้การเทรดนั้นเปลี่ยนแปลงชีวิตเลยนะครับ ผมจะมีคลาสเรียนและก็ community การเทรด Academic ให้กับทุกคนนะ คลาสเรียนนี้และ community นี้นะครับ จะไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคนนะครับ แต่จะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการโฟกัสการเทรดต้องการเจาะลึกหรือต้องการเป็น Expert Technical Analysis ของแท้นะครับ ยินดีด้วยนะครับ คุณมาถูกทางแล้วนะครับ และผมก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ community นะครับ Academic นะครับผมพิเศษครับสำหรับคนที่ดูวิดีโอนี้นะครับผมและอยากได้รับอีบุ๊กนะครับอย่าลืมที่จะทักแอดมินนะครับเพื่อรับอีบุ๊กนะครับทักแอดมินไปที่ Line นะครับ @mixer Krisharlan นะครับแล้วก็พิมพ์ขอแอดมินว่าขอรับอีบุ๊กนะครับ pullback throwback นะครับผมแล้วทุกคนก็เดี๋ยวแอดมินก็จะส่งให้นะ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ